ครับสวัสดีครับพี่ๆนะ FC หรือบางดอนท่านนะครับผมก๊อฟ MyFamily FishingClub นะครับผมเหนื่อยครับเพิ่งจะมาถึงเพิ่งจะเข็นของเข้ามาก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับวันนี้ว่าจะเป็นไงครับอยู่กันที่บ่อหนึ่งเดียวนะครับ
มากับฝน
มากับฝนอีกแล้วครับ
นะครับ อ่ะเรามานะ นี่เรามาเจอกันมากับฝนเลยแต่เช้า แกะกัน เลย
ฝนตกอีกแล้วครับผมหนึ่งเดียวอีกเช่นเคย
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับ
ไม้หำแฉะ ยอด
เปียกเปียกเปียกนู่น อย่างรุนแรง งานหยดติ้ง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  <laughs> โอเคค่ะ ตั้งกล้องไม่ได้เลย
ฝนตกครับผม
ฝนตกรุนแรง
จะมีผลงานให้เห็นแน่นอนครับผม จะพยายามให้ดีที่สุด
ตอนนี้แดดก็ออกแล้ว ทุกคนเปียกเบิร์ด เปียกเบิร์ดเปียกเบิร์ด
อันนี้ไม่ใช่ลูกเปิดลูกไปวัดเลย ถูกไหม เอาว่า ทำไมวิ่งอย่างนี้ ทำไมวิ่งแบบนี้ กล้องอย่าเพิ่งวัดนะลูก ทำไมวิ่งแบบนี้ อู้หลุด
เฮ้ยควางนิ้งไปเลย
ฟาดมันแล้วป๋าผมอ่ะ
จ๋าบอกให้เปลี่ยน จ๋าบอกให้เปลี่ยนตัวเบ็ดเปลี่ยนตัวเบ็ดเองก็ไม่เปลี่ยน
เบอร์อะไรอ่ะ
ไม่น่าจะใช่ปลานิลนะป้า
เฮ้ยคันแรกเขาก็ไม่ใช่ปลานิล
เพราะว่ามัน
มันไม่ยอมโผล่หัวขึ้นนะมันกดต่ำอย่างเดียวอ่ะ
นี่ไง
มาเนี่ยปลานิล
ปัน นี่ไม่ใช่ปลานิลมันกดหัวอย่างเดียวเลย เปลี่ยนตะกร้อแล้วไง เดี๋ยวต้องจับซะหน่อยแล้วตัวเนี้ย เบลเลอร์เถอะ ระวังแก้วนะลูก ระวังแก้วด้วยนะ
ค่ะพ่อ
นี่มาแล้ว
พอได้ปลามันเรียกพ่อ
ก็มาบอกว่า ระวังนะระวังแก้วนะลูกจะบอกจ้าพ่อ
ไม่มันขี้เกียจพาไปหาหมอ
นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับนะ
เอาล่มเหยียบกลับหลังมาได้แล้วเนี่ย
โอ้โหปั่นกลับเลยด่าโฟงแตกยังไงก็ต้องปั่นกลับ โฟมแตกเอากลับไปเลย เฮ้ยโฟมไม่แตก
แดดออกแล้วนะคะนนดูสองของพ่อลูกทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> เถียงกัน
โอ้โห จะมาแย่งไอ้โบ้เขาอะ ห้าใบยังไม่ได้ตีเลย
ค่อย ค่อยปรึกษาอย่าตีกัน
ไอพ่อกับไอ้ลูกตีกันแล้ว
เออ อย่าตีกันอย่าตีกันค่อยๆคุย
โอ้มั่ว ให้เขาตีใหม่ให้ปัดขึ้นเดี๋ยวตีที่เดิมด้วย
เฮ้ยได้ไงอ่ะบ้าวเนี่ย แย่งเขาเหยื่อเต็งผมเอาไว้แล้วเต็งจะมาตีพลาดครับ
เนี่ย ไอ้ส้มมันกดหัวลงอีกแล้ว
มันกดลง
เออมันไม่กดมันไม่ขึ้นมันกดลง
ย้ายร่ม
ว่าบาปมันเราไม่ได้เปิดหน้ารอบ
แกะทำเรื่องเอาก่อน
ถ้าเราเปิดหน้ารอบ
เมื่อกี้ผมก็เจออย่างนี้แล้วผมเปิดหน้าลอกไม่ทันไงเมื่อกี้
เปิดหน้ารอบคงจะได้อะ
สะบัดหลุดเลยอ่ะ เปิดไม่ทันอ่ะ ฟาดคันเบ็ดเนาะ โมโหตัวเอง
ลุงน้ำเลย นะป๋า
จ๋า พูดอะไร
เราใส่กาวเองเอาไว้
เชปะ
มากดหน่อย พี่จ่ายแล้ว
โอเคครับนะก็นี่เป็นอีกตัวครับผมผลงานเมื่อสักครู่นะครับ สวยงาม
เรียกสายเหนื่อยเลยเหรอ
ยืนแอคอยู่นานแล้วเนี่ย ไม่อยู่เหมือนกันขนาด
อยู่ไหมวิ่งแล้วนะวิ่งแล้ว สวยลูกใจเย็นปิดหน้าลอกปิดหน้าลอก ปิดหน้าลอกถอยหลังปิดหน้าลอกถอยหลังลูก
อืม หงายท้องตายเพราะตรงนี้
เฮ้ย
เฮีย
เอ็นไปหาแม่ส้มให้แม่ส้มตักแม่ส้มไปตักทางนู้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็ตามเอง
เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ดีไม่โดนกันก็ดีแล้ว
ดีมันไม่เจาะหนุ่มตา
ปลายังมีเยอะแยะในบ่อต้องมีซีเรียส ไป กองอยู่
มันเอาแรงมาจากไหนวะ
ปลาแรงจริงผมจะบอกว่าอย่าหยุด
โอ้ยลำผมเฮ้ย วางยากันได้ไงเนี่ย
อะไรดีๆนะเลยนะ
มีแต่ไฟดีๆทั้งนั้นเลยนะวสัน
มันหลุดพอดีเลยนะผมจะบอกให้
ไปเลยออกไปเลย รอ
ฮะ
อยู่เล่นง้างดีกว่า
ฮะ
ง้าง
เออผมชอบง้างผมมัดตัวเบ็ดรอเลยอ่ะ
นี่ไง เพราะว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้มันถึงหลุด คันนู้นด้วยคันนี้ด้วยเอ้า คันนี้แต่คันนี้ชัวร์กว่า
เออ โอ้ย หักสิใจเย็นอะไรอ่ะ หวยแล้วมือเมดด้วยนะ
นะอย่าเอานะมือเมีย
ว่าจะซื้อไม่ซื้อแล้ว
ได้ แล้วกล้องคันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่คันแรกอ่ะ
คันไหนคันแรก
เออเกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่นี่แต่ก้อนนี้
แต่คันนี้ไม่เกี่ยวเมื่อกี้หย่อน
โอ้ยตะกร้อจะหลุดไหมวะ
จะหลุดจะดิคุณก๊อฟ
ไม่ตะกร้อผมเนี่ยไม่เป็นไรหรอก เอาปลาไว้ก่อน ตะกร้อมันคลองมัดได้
โอเค
ยังไม่ได้ใส่ปลาเลย
เอาปล่อยก่อน
ไปแล้วนะ
มูนอุยปุยอยู่ มันไหมนะก๊อฟ ฮะมันไหม
มันมากครับผมเต็มหน้าเลย
<laughs> ขี้เลนเต็มเลย โอเค
โอเคครับนะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับนะ ก็อีกสักพักก็คงจะได้กลับกันแล้วครับตอนนี้ก็นั่งเงียบแล้วครับปลาก็ห่างๆตัวแล้วไม่กินเลย ก็อากาศปิดทั้งวันนะครับวันนี้มีแดดช่วงบ่ายช่วงสายมาหน่อยยังมีแดด แล้วก็แดดหายไปเลย ฟ้าก็มืดเลย
เช้าฝนตกนะเราอะ
ฟ้าเมื่อเช้าก็ฝนตกด้วยครับผมแล้วก็คันได้หักไปหนึ่งคันด้วยนะครับผมก็คงจะได้รับชมกันไปแล้วนะครับกับการคันหัก ก็คงจะเป็นความผิดพลาดที่ผมวัดเองแรงด้วยครับอะไรด้วย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรวะแรงหัก
โหอย่าเอฟเฟกต์สูงสิ
ก็เดี๋ยว คอยติดตามรับชมผลงานนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูผลงานตอนปิดคลิปท้ายคลิปอีกทีครับนะ ตอนนี้ก็นั่งเล่นแล้วครับ มีอะไรทำนั่งดึงหญ้าเล่น
เหมือนเหงาอ่ะ เหมือนเหงาอ่ะ
โคตรเหงา
เย็นแล้วเนาะ โอเค
เหมือน 5-6 โมงเย็นนะตอนเนี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมหลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไปนานนะครับ ก็จะเริ่มกลับมาทำเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าที่ผ่านมางานเยอะด้วยอะไรด้วย ทั้งเรื่องส่วนตัวด้วยอะไรด้วยครับ
สบตากล้องหน่อยท่าน
แสงมันแยงตาครับผมมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย ดูร้องไห้เลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยนะเอาตรงๆนะ วัดข้างไม่ได้นะ
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวดูมันวิ่งออกดิ
โอเคครับนะก็ถึงเวลายามเย็นที่พวกเราต้องกลับกันแล้วนะครับผม วันนี้ก็ผลงานโดยรวมก็ได้อยู่ของแล้วก็กี่หาง
18ครับ
18 กับ 14ก็ประมาณ30 ฝ่า 30 กว่าหางนะครับนะก็เป็นผลงานของบ่อหนึ่งเดียวนะครับนะ
32 ตัว
วันนี้ก็ได้แค่ช่วงเช้าอย่างเดียวครับนะช่วงสายๆมาก็เริ่มเงียบแล้วครับ
ง้างหลุดเยอะ
แต่ก็พอง้างหักเยอะ ก็ยังไงก็ขอฝากเหยื่อตกปลาลุงดอนไว้ด้วยนะครับนะ ก็ รอบหน้าเราจะไปกันที่ไหนก็ติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมนะไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้
DJ John Remix.